กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีจะเป็นภายในเรือว่ตต่างประเทศพี่น้องเลยก็ยินดีต้อนรับเขาชูทั้งช่องของบอลซุกอีคือเก่าเด้อว่าสันพี่น้องเลยเนาะตอนอื่นพี่น้องเลยเนาะถาว่าผู้ได้ได้เข้ามาเห็นทั้งช่องของบอลซุกพี่น้องเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์จะกะผากติดตามทั้งช่องของบอลซุปเป็นกำลังใจสร้างคิดต่อไปในเด้อว่าสันพี่น้องเลยเนาะวันนี้ทั้งบอลซุก จะมาถ่ายภาพบรรยากาศบอนเห็ดเฮือนหรือว่าสถานที่บอนทั้งเพื่อนตั้งเฮือนห้ทั้งน้องป่าเฮานี่แหละพี่น้องเลยก็เพิ่นก็นได้คุ้มภุมเทกันเปื้อนกระเมพน,เนะน,เน,ะนพี่นอ้องเลยเนาะบ้านเฮ้งว่าเทกันเปื้อนไห้สะก้อนวัดซนพี่น้องเมื่อวานนี่ฝนตกพี่น้องเลย ลงมาพอดีเต็มขุมมาสัน่นน้องป่าเฮาวา่าเพิ่นวา่าเนาะน้องป่าเ้านีเพิ่นก็เลยเอากบบระบวยหรือว่าโอเนี่ยตักน้ำออกพีนพนพนนกพน่น้องเลยาเนาะเริ่มแล้วบ้านน้องป่าเฮาพี่น้องเลยยังเหลือแต่ตั้งเสาบบบนี้เนาะเฮ้พี่น้องเลยเสาเพิ่งก็ได้พี่น้องเลยเนาะ สองสี 24, 26, 28, 26, 26 no? oh. ่หกแปดิบิบสองต้นวาสันพี่น้องอ่าข่วงสมควรพี่น้องเลยเนาะว่าชเห็นแล้วกับพี่น้องเลยเนาะมีมุกดีใจนำทางน้องปลาเฮาพี่น้องเลยที่ได้เพื่อนเป็นของตัวเองแล้ววาสันพี่น้องเลยอ่าบอกรามาีิบร้อยเต็มเอเลพี่น้องเลยเนาะ น้องปลาเฮาเปินมาแล้ววสันพี่น้องเลยกะสาวแก้วเ,เพินได้เอาน้องเพินออกไปซื้อน้ำเย็นมากินเนาะมื่อนี้กับบรรยากาศเด็ดพี่น้องเลยเริ่มห้อนขามาแล้ววา,า,า,าสันพี่นอ้องเลยกับเชได้ไปหาทั้งน้องปลาฮัทสกอนพี่น้องเป็นไปซื้อ,อยังเนานะสาวแก้วเ,เพินซื้อ,อยังเด้มาให้ทั้งน้องปลาเฮาเนาะอันเมื่อเช้านี้กะท,ทั้งทีมงานทาก็ซื้ออาหารการกินวาสันเนาะมาให้ทั้งน้องปลาเฮา บางคนกะมีกระต้มขนมมาให้ร้ายประสนเนาะมันนี่ทีมงานเขาซื้อทั้งขนมแน่แล้วก็ยังตอกพัดกะเพราแน่ปิ้งหมูแน่พี่น้องเลยปิ้งไก่แน่มากินข้าวอยู่ทั้งบ้านนองป่าเนาเมื่อเช้านี <flush> ้พี่น้องเลยแต่ว่าเราสุกกับก็ได้ท่ายทำเนาะเวลาการอยู่การกินประสนเนาะพากันมาแต่ทชงาไดแหละมันนี่อสบายดีเด้อ่าสบายดีพาน้องซื้อบว้งแน่ คือจะบ่มีพักเอ้าวเป็นชงติจะบขทาอวชาตบขทาคนหาคนพาไปเป็นอะไรห้านเคยไปบอบ่เคยใส่เปล่ากระติกมาใส่เปล่ากระติกไปใส่น้ำแข็งเนาะพี่น้องเย mời anh chịu gắn nó buồn lắng bố lắng nếu bố lắng nếu bố mhm hết mhm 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 Bố mhm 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 จะเชาถั่วใสใสถั่วเยมาินี่นีมันคุยได้นึ่กระลังอ๋อน้ำเ่อเนาะน้การไมไปล่างมาไปไปล่างันกอปีย่เปียยงไปเอาเอากระ่กบอา เป็นคนแปลงบ่เดียกแปลงบ่ใช like ่โอ um ้ยตอนท่านได้กินว่าบแช่ก่อนแลยขเม่งชิมม่แล้วจะดูาไปสิแปแช่มันแปลงบัเป็นเล็กเนาะคนพาขนไปแล้วขนไปจักหันไม่ป้าวคนหันนี่คนะเอ้ยพูดไปหันนั่นก็ได้คนะไปพอไปซื้อแลบัแต่แต่พุ่นเอแช่ยู่ไพนย่านสนใจพนย่านทำในค่าเสียใจ ปลแซ่บ่าปกร่ะบ่แซ่บแซ่บับ่แซ่บแต่บซื้อยังหันคอเฉกปาข้อออกมาดดโ้อบบหูรสชาติด้เหนะโอ้ยน้องปลาว่ะแล้วก็ได้น้ำเปปซี่นี่น้ำอ่นบ่ชุกนะครับกินเพล่บตื้อโดนเ่ ไปจับไจับดีโดฟองหน่อยหนักก็ชิมหอช่องพันกี่เ่เช่าเลยนะแต่ว่อนมาคา้ก่เอาถ้วยาวย่าง้างไปก้าวถอยก้อนก้อนแก้นชักแก่เป็นก้าวางก้าถยพี่น้องเลยสวัสดี เพื่อนจะกินเฟอร์ได้เองอ้าวเพื่อนชวนขอไปซื้อเฟอร์เพื่อนว่าอยากกินเฟอร์ซื้อเฟอร์ให้ดูค่ในบ้านในบ้านเพื่นนี่นะข้าวักแล้วขอยวเียบอาข่อยล้งล้วอ้ยก็หยลายเพิกินบอ้ยหเกลียดหมนเลยธรรมดาเนาะ อันนี้กเท่าไรเนี่ยสิพันธ์เอ้ายังมีสิพันอยู่เลยเนาะวันไหนวันบานไหนผาเนาะมาแต่ทั้งใด้ลต่เนี่ยฮาซีมาบ่มาแต่ทั้งดังในมาหน่ายเนี่ยโอ้ยโอ้ถือขนาดด้ยอ่ะโอเคแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเลยพี่น้องเลยอยากจะได้สัมผัสน้องปไาเ้าต่อพี่น้องเลยป้าเบาบุญสารวัลปรนเทศยังละบาทนี่พี่น้องเลยผู้ว่ากำลังอยู่ ก็อย่างเดี้บันอาถุนบอกกํานุพี่น้องเลยโอ้น้องชายบ้นนั่นน่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ฝนย่านคนลาอยู่พี่เนาะอาสบาดีเด้อโอ พี่น,น้อง well. เลยเนาะแลนนี้ก็มาทางบ้านน้องป่าพี่น้องเลยลายขู่หลายคนเนาะถื่อมาจะเป็นต้องไปกินแล้วจ้ะบุญยากันนะค no. ุยชื s. <S ่อไหนกันจะไปกินเยอะทางสมุน เนาะพักผพื่นเพื่อนเพืนให้ักเนาะอ้ามีนั่นเย็นมนาะบอบปดอยากซื้อพักเยบ้านนี้อึดพักเนาะบ้านเนาะมีตู้เย็นเค่นมีคนปลูกคักตู้เย็นเคิื่นที่เย็นเย็นได้ถูกเวลาเนี่ยเย็นพนยดางองลามาใส่พี่กุ้งกระตกพี่กุ้งเจ้ากระไดเนาะมีกระตกบบใส่ใส่กระตกแหมเนาะนองปาเนาะ มันต้องกินใช่ต้องใช่กระต๊กกินข่าวกินนมดอยู่ก่นนี่มันนายเนาะอีกทงนี้จะให้เจ้าให้ออนนนั้เดอให้พายอะไรพูดนันนะให้นาซาบะไผ่พูดายๆให้นาซาวก็ได้เด้อมาดอันนี้บมมีพักเน้มีมาดะเออ สินเปอยบอกโอ้ขนตกเยแต่ฟังว่าเ้สินอยู่มีมีแต่มีมาตอน้แต่เดี๋ยวนี้แหละูกสินด้สักหมู่านนี้ก็ไ่ได้หมู่บ้านนี้ลงไปยั้างใสิมมีลูกท่อลูกพี่ลูกบ้ไปกินแหละอ้โอเคตัวน้อยเนาะไปทางน้องคนกินฟูก่อนก่อนเั้งแ่บ้านนอกกับตัวชิพันใช่ไหม กินเบิดีรด้บนเนาะบิดได้กินเบิร์ดเด้บแค่กินขนมกามาต้องบุญนงไปแต่ขนมไมนโอ้ขนมมาด้ตั้งว่าชมหก้อนาก้อนเาเบิร์ดผูเรียวมนสิไปกินอันนั้เนาะกินเบิร์ดแมนเบิร์ฟอร์ลาเบิร์ดนนี่เต็มถ้วยเนาะ เต็มที a a abei, a me, a ่มื้อนี้เนาะแน่ข้าวผัดกบดไปกองนึงเข้าไปกองนผัดกบดยังบ่บดคักปานไดโอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่แล้จะกินขนมินะเนาะผัดกะเพราหมูเนาะยังไเด้นะาดีเด้ออาสดีมานี่นําบ่มาเอาบัดโอ้ัดซเจ้าบ่ัเี่เอืม ไทไทกันได้เราไบน้อาชิ้ลกาเนอันนี้บาุกจะเอไปให้าหาหนาสาวพันก่กรเด้อพี่น้องเ้ยเอาเฟอร์ให้นนาสาวพันจะกรพี่น้องเ้ย <c oughs> ตาเพิ่งก็นอนอยู่กำลังเฮือนของน้องป่าเฮาพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าไปทั้งแดดก็บ่ได้มันเด็ดพี่น้องเลยนะเนาะแตคือว่าอะไรเพิ่งก็ยากลูกยากเต้าลูกเพิ่งก็ยังน้อยเนี่ายพี่น้องเลยเนาะเป็ดอย่างนี้อยู่นะเนาะสวัสดี จ้าอาพ่อเพิ่นไปทางใดเนาะมื้อนี้เนาะไปยอดเทียงใช่เโอ้ไปยอดเทียงใช่เขากินข้าวแล้วบ่มื้อนี้น่ะยังถางยังอยู่เอาพอดีแหละเนาะอ๋อเบ่าเอาเพอหลายเดิมเพอมาให้พันยานี่ก่อนจว่าอยู่ในนี่ในบ้านนี่ไดรสาวแก้วกับสาวตาเพิ่นเพิ่นซื้อแมนเป็่นยังแหละลูกนะบ่สบายอ่า ไปกินยาอยู่บ้านแหละถ่ายโพเป็นมากกว่าเนาะโดยเอาแข็งเฮงเด้อเนาะบ่าวไปก่อนเด้อบ๊ายบายอาสบายดีายิ้มเอ้บ๊ายบายสั่นเนาะพี่น้องเลยอาถึงกระไรโดยเอาเฟอร์มาให้เพื่อนพี่น้องเลยเนาะเป็นกระดีใจพี่น้องเนาะ ามาบึงทางนมก๊อบเพื่อนสก,กอนพี่น้องเลยเป็นเห็ดหัวว่วกั่วงิลีพี่น้องเลยบานนี้อ่าอเห็ดผักลีเนาะบ่ายมาที่นี่พี่น้องเลยเพิ่นเห็ดอีหยังละบานนี้เพิ่นเพิ่นสิปลูกผักปลูกหญ้าบานนี้พี่น้องเลยอ่าเพิ่นเริ่มสิขุดแล้วพี่น้องเลยเสียหญ้าออกเนาะ หนึ่งนานสองนานสามนานวัสนะนดสันเนาะคนกสิเกิตรปลูกบัวพักหอมพักกัดซองและบัานหนิงพี่น้องเลยเนาะอืมแต่เกษตรถัวไว้อย่างดีพี่น้องเลยเนาะกันงัวก,กันคุ้ยวัดสันเนาะอยู่บ้านเนะขาเกษสิมีงัมวมีคุ้ยหลายแนะ่วัดสันเนาะเพราะว่าเห็ดไว้ยันงัวเขา่านะพี่น้องเลยเพราะว่ะพันเห็ดแบบนี้แหละกับมันเกษสรดีแน่บัานหนิงพี่นะ้นนนองเนาะมันกะับป้าวางได้นะ รวมสําเร็จของน้องป่าเฮาไก่จะสําเร็จแล้วพิสันพี่น้องเอ้ยพิสันเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะถ้าว่าบอสุกว่าพิชภัณฑประกันได้ก็ขอโทษขออภัยน้ำพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเอฟซีที่มาหับส้มละหาพังตั้งแต่ต้นจนว่าจบกระไดพี่น้องเลยเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องเขาจงอยู่ดีมีเฮงครบเจ็บยาช่วได้คงไขาย,ยาช่วยมีพิสัน คิดจริงได้ขอให้ได้สมควรมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปน,นี้กับพ่อประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะกับทางบอชุกจิตขอตัวกลับบ้านกลับซองสะก้อนพี่น้องเลยสำหรับคลิปน,นี้ขอกล่าวคำว่าอันสบายดี